โรงเรียนโคกตะเคียนวิทยาสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ตั้งอยู่ที่บ้านหินโคนหมู่ที่2ตำบลโคกตะเคียนอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์มีเนื้อที่ทั้งหมด91ไร่56ตารางวาเริ่มก่อตั้งเมื่อปีการศึกษา2556โดยเปิดเป็นโรงเรียนสาขาของโรงเรียนกาบเชิงวิทยา ซึ่งใช้อาคารของศูนย์อพยพผู้หลบหนีคนเข้าเมืองกัมพูชาโรงเรียนโคตะเคียนวิทยา ได้รับการจัดตั้งให้เป็นโรงเรียนเอกเทศสังกัดกรมสามัญศึกษากระทรวงศึกษาธิการเปิดสอนระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและมัธยมศึกษาตอนปลายเมื่อวันที่13ตุลาคมพุทธศักราช2542โดยมีผู้อำนวยการคนแรกคือนายศักชัยยอดเยี่ยมปัจจุบันมีน,มนายมนัสเทศทองดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน และนายรณรงค์คงทวีดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนวิสัยทัศน์โรงเรียนโรงเรียนโคกตะเคียนวิทยามุ่งจัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีความรู้คู่คุณธรรมมีคุณภาพพัฒนาการศึกษาด้วยนวัตรกรรมและเทคโนโลยีครูมีสมรรถนะตามมาตรฐานบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วมภายใต้หลักประชาเศรษฐกิจพอเพียงและธรรมาพิบาล สีประจำโรงเรียนม่วงเหลืองสีม่วงหมายถึงสัญลักษณ์แห่งความเจริญงอกงามสีเหลืองหมายถึงความสว่างคือปัญญาคำขวัญประจำโรงเรียนวิชาการก้าวหน้าการกีฬาก้าวไกลปรัชญาประจำโรงเรียนปัญญานารานังผู้มีปัญญาย่อมนำพาสู่ความเจริญ